เนาะนะครับ วันนี้จะพามาดูห้องน้ำ handmade นะครับ เราออกแบบเองทำเองนะครับพี่น้องอ่าอาจจะบ่สวยหรูดูดีปานใดนะครับผมอ่าอันนี้คือว่า ห้องน้ำเติมสุขนะครับในกันตภณ กันตภณโซลาร์เซลล์ห้องน้ำเติมสุขนะครับ อ่าใครจะมาขี้ใส่ใจเด้อพี่น้องเด้อทำเองออกแบบเองดูท่อแล้วก็ใส่แบบมาตรฐานใหญ่เลยพี่หนึ่งนิ้วครับพี่น้องโอ้น้ำแห้งๆกันเลยทีเดียวแหละเออนะครับ นี่คือแบบได้น้ำเร็วน้ำแรงนะครับอ่าจริงๆในบ้านถ้าใครอยากได้น้ำแรงต่อไปเราค่อยไปลดเอา ขอให้ท่อเมนมันอยู่ข้างล่างเนี่ยให้มันเป็นเอ่อหนึ่งนิ้วหรือจักนิ้วก็ได้ใหญ่ๆเนี่ยนะครับเขาค่อยมาลดลดเป็นสี่หุ่นหกหุ่นตามที่เขาใส่ทั่วไปก็ได้นะครับ แต่ผมคือเฮ็ดให้เบิ่งนี่โอ้น้ำแห้งขนาดอยู่ก๊อกสูงนะพี่น้องนะก๊อกสูงนะเบิ่งนี่จากถังเลยนะนี่เบิ่งโอ้โหพุ่งครับไม่มีปั๊มไม่มีอะไรนะครับเป็นต่อจากถังนะถังสูงประมาณสองเมตรห้าสิบถังอีกประมาณเมตรกว่าคนนะครับเบิ่งหัวฉีดนะนี่นั่นนะครับอ่าต่อจากถังบ่ได้สูงมากนะครับนี่ครับอ่าใครจะไม่ขี้ใส่ใจนะพี่น้องนี่สีชมพูพร้อมนะครับนี่ครับอ่ะห้องน้ำเส้นพี่น้องห้องน้ำเส้นมันไว้นะครับค่าปูนค่าปูนค่าอย่างนี้รวมเบิดในสองหมื่นสี่นะครับมาในใจนะครับเส้นไว้เส้นไว้นะครับขี่เส้นพี่น้องอ่ะโปรนะครับขี้ฟรีจนถึงสิ้นเดือนนี้จนหรือว่าจนกว่าห้องน้ำจะเต็มนะพี่น้อง <laughs> นี่ครับมีประเหตุคือผมโอเคนะครับ อาจจะทำไม่เหมือนเขาสักเท่าไหร่นี่ท่อระบายที่แรกว่าจะเฮ็ดเป็นแบบเอ่อถังแก๊สขึ้นเนาะพี่น้องเนาะใช้แบบแก๊สใส่แก๊สพร้อมจริงๆนะนี่ท่อระบายนะครับออกแบบเองทำเองขุดหลุมเองกับมือนะครับผมนะอ่าไปดูแท้งน้ำกันนะครับอ่านี่ห้องน้ำเติมสุขนะครับปลดทุกข์นะครับกันตภณโซลาร์เซลล์อ่าเพื่อลูกท่านเพิ่นมาใส่บริการเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นี่จะได้เข้ากันจะได้บ่อ่าเกินว่าบ่ได้ได้ปลดทุกข์แบบสบายนี่ครับบ่ได้สูงมากนะ พันห้าร้อยลิตรนะครับแล้วก็ปูนเสาปูนก็สองเมตรสองเมตรห้าสิบสองเมตรห้าสิบก็ขุดลงไปอีกนะครับก็เหลืออยู่ประมาณสองเมตรอ่าถังขึ้นไปนี่ก็อยู่ประมาณสามเมตรแต่น้ำแรงดันน้ำก็อยู่ประมาณนี้แหละสองเมตรห้าสิบอ่ะต่ำๆแต่ว่าได้น้ำแห้งเพราะว่าท่อมันใหญ่ที่แรกผมว่าสิซัดบักนิ้วครึ่งพุ่นแหละครับเนาะแต่ว่ามันสิเวอร์เกินไป <laughs> นะครับอ่านะครับก็ถมเข้ามานี่เดินท่อใหม่มาจากถังต่อใหม่อ่ามาจากถังนี่นะครับถมไปเลยนะครับ จริงๆถ้าผู้ใดอยากได้น้ำแห้งเนาะหรือว่าแต่ขาในประปาเขาเนี่ย เขาก็สิบ่สมควรที่เฮ็ดแต่น้ำเขาบ่พอใส่ในถังไซโลถังหนึ่งเนาะในหมู่บ้านแต่ละหลังคาเรือนนี่ครับ หนึ่งนิ้วเนาะ แต่ว่าถ้าจริงๆนะเขาก็เริ่มลดตั้งแต่นี้ถ้าบ่อยากให้มันเกะกะหรือว่ามัน แนมเบิ่งแบบมันใหญ่เกินไปจังซี่นะท่อน้ำมันสิเป็น เกะกะถ้าเราบ่ได้ เอ่อฝังในปูนเนาะมันสิอาจจะดูเกะกะแต่ว่า ท่อเมนเนี่ย สมควรที่จะใหญ่ที่ผมบอกไว้หลายคลิปแล้ว ที่น้ำมันน้อยน้ำบ่พอใช้หยังน้ำบ่ค่อยไหล ในบ้านที่มีน้ำอุ่นก็ต้องใช้ ตัวปั๊มออโต้หรือปั๊มแรงดันนะครับ มันก็ทั้งเปลืองไฟพร้อมบัดนี้ทั้ง เห็นบ่เวลานั้นเขาก็มาลด อ่านี่ลดนี่ขนาดนี่ก๊อกใหญ่นะ อันนี้ก๊อกสำหรับหกหุ่นเลยนะครับนะตัวนี้สี่หุ่นหน่อยเนี่ย อ่าตัวหัวฉีดก็เป็นสี่หุ่นมันก็จะมีแรงอัดโดยที่ว่าท่อมันใหญ่มากเนาะมันก็จะมีแรงอัด ได้เยอะนะครับที่ขนาดปลายเมนมานี่เป็นหมองไว้เครื่องซักผ้านะครับเบิ่ง อืม แห้งเลยนะนี่ ไม่ต้องมีปั๊มดันครับผม ถังก็ไม่ได้สูงมากเบิ่งพุ่นน่ะ โอ้ ใส่โซลาร์เซลล์เบิดหลังนะตัวนี้ใส่โซลาร์เซลล์เบิดหลังเป็นตัวอย่างมึงพัดลม กำลังติดพี่น้องนะ เป็นเป็นพัดลมไฟฟ้าเลยนะครับไฟฟ้า เอ ซี ก็ใช้ตู้นี้นะครับ ในการทำงานนี่เลยตู้นี้เลยนะครับอยู่นี่เลย ใส่โซลาร์เซลล์ในการทำงานเบิดว่าจะเป็น ออกเชื่อมเหล็กอย่างอยู่นี่ต่างๆนะครับ ใช้โซลาร์เซลล์หมดเลยนะครับผม อ่านี่แหละ คือตัวอย่างนะครับอ้าวคุณจะมาขี่ใส่ใจพี่น้องนี่นะ ห้องน้ำเติมสุขปลดทุกข์กันตภณโซลาร์เซลล์นะครับผมอ่า ทางรูทางไหลเขาก็เห็นเป็นแบบ มาตรฐานเขาเลยเนาะนี่เป็น อ่าตรง ชำระ อันนี้ก็ไว้แบบ อาบนุ่งอาบน้ำได้นะครับผม อ่า นี่นะครับ อ่าสำหรับท่านมาเยี่ยมเยียนเนาะก็ มาใช้บริการได้นะครับ อ่าขี่ฟรีจนกว่าห้องน้ำจะเต็มนะครับ <laughs> ศุกร์เดือนนี้เท่านั้นนะครับผม <laughs> นะครับนะ ก็พอสังเขปในระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะ เดินฟงเดินไฟอย่างอีกนะครับ อันนี้ก็คือ ขี่เส้นไว้พี่น้องว่าในใจเขาสองหมื่นกว่าบาท อ่าค่าอุปกรณ์ค่าปูนค่านะครับขี่เส้นขี่เส้นนะครับผมเอาเย็นสบาย ขอบคุณครับผม